สวัสดีสาวกเรือใบสีฟ้าทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Manchester City Fan อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ เควิน เดบรอยน์เพลย์เมเกอร์ขั้นเทพของแมนซิตี้ยอมรับการมาเยือนโคเปนเฮเกนเป็นงานสุดหิน แต่ก็สามารถเอาชนะได้สำเร็จ เควิน เดบรอยน์จอมทัพชาวเบลเยียมของแมนซิตี้ยอมรับการบุกมาเยือนถิ่นพาร์เคนสเตเดียมเป็นงานสุดหินเสมอ แม้จะสามารถเอาชนะโคเปนเฮเกนได้สำเร็จด้วยสกอร์ สามต่อหนึ่ง ในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อวันอังคารที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา โดยหลังจบเกมการแข่งขันเควิน เดบรอยน์ได้ให้สัมภาษณ์เอาไว้ว่า เราเริ่มต้นได้ดีจริงๆ จากนั้นก็ทำผิดพลาดครั้งเดียวและพวกเขาก็ได้ประตู แต่ผมคิดว่าเราเล่นได้ดีจริงๆในเกมนี้ และในครึ่งหลังเรามีโอกาสยิงประตูเยอะมาก โชคดีที่ช่วงท้ายเกมเราได้ประตูที่ สาม ดังนั้นตอนนี้เราจึงมีความได้เปรียบพอสมควร ผมพยายามที่จะเล่นให้ดีที่สุดและสนุกกับผลงานของตัวเอง ผมไม่ได้เล่นมานาน ห้าหรือหก เดือน แต่ผมมีความสุขที่ได้กลับมาช่วยทีมคว้าชัยชนะ และโชว์ฟอร์มที่ดีที่สุดออกมา ผมรู้สึกดีจริงๆ ผมคิดว่าผมยังต้องการลงสนามมากกว่านี้เรื่อยๆ เควิน เดบรอยน์กล่าวมากันที่ประเด็นข่าวต่อมา เรือใบสีฟ้าแมนซิตี้ยังคงยอดเยี่ยมเสมอสมราคาแชมป์เก่าในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หลังโชว์ฟอร์มแกร่งบุกสอย เอฟ ซี โคเปนเฮเกนทีมดังของเดนมาร์กไม่ยากลำบาก สามต่อหนึ่ง ในเกมรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา และนี่คือผลสอบของลูกทีมเป๊ป กูเดลล่าแต่ละคนในแมตช์นี้ เรามาเริ่มต้นกันที่ผู้รักษาประตูเอเดอร์สันรับไป ห้า คะแนน เอเดอร์สันใช้งานสบายไม่ต้องออกแรงเซฟแม้แต่หนเดียวแต่ดันพลาดเองเต็มๆที่ออกบอลไม่ดีจังหวะโดนตีเสมอ หนึ่งต่อหนึ่ง ผู้เล่นคนต่อมาคาร์บอเกอร์รับไป หกจุดห้า คะแนน เกมรับแทบไม่โดนทดสอบส่วนเกมรุกก็ช่วยทีมได้พอสมควร ผู้เล่นคนต่อมาจอห์นสโตนรับไป เจ็ด คะแนน จอห์นสโตนเจองานไม่ยากแถมส่วนใหญ่ได้ขึ้นมาช่วยเกมแดนกลางด้วย ผู้เล่นคนต่อมารูเบน ดิอาสรับไป เจ็ด คะแนน รูเบน ดิอาสแข็งแกร่งรับมือลูกกลางอากาศได้ดี และมีจังหวะเกือบทำประตูได้ในช่วงครึ่งแรก ผู้เล่นคนต่อมานาธานอาเก้รับไป เจ็ด คะแนน นาธานอาเก้บางครั้งผ่านบอลไม่ดี แต่ก็มีจังหวะสำคัญในการช่วยเกมรับที่โหม่งเคลียร์บอลหน้าประตูช่วงครึ่งหลัง ผู้เล่นคนต่อมาแบร์นาโดซิวารับไป เจ็ดจุดห้า คะแนน แบร์นาโดซิวาเล่นไปทั่วในแดนกลางช่วยให้การเล่นของทีมดูไหลลื่น แถมเป็นคนยิงประตูสำคัญช่วยทีมขึ้นนำสองต่อหนึ่งช่วงทดเจ็บครึ่งแรกด้วย ผู้เล่นคนต่อมาโรดี้รับไป เจ็ด คะแนน โรดี้ไม่เด่นแต่คุมจังหวะเกมแดนกลางได้ดี และมีลงต่ำไปยืนแนวรับตอนที่สโตนขึ้นมาเล่นตรงกลาง ผู้เล่นคนต่อมาฟิลโฟเดนรับไป แปด คะแนน โฟเดนขึ้นเกมทางฝั่งขวาได้ไหลลื่นเล่นเข้าขากับเพื่อนๆ โดยแอสซิสต์ที่สวยให้เดอบรอยยิงประตู หนึ่งต่อศูนย์ ก่อนประสานงานกับเดอบรอยหลุดเข้าไปจบสกอร์ลูกปิดเกม สามต่อหนึ่ง ผู้เล่นคนต่อมาเควินเดอบรอยรับไป แปดจุดห้า คะแนน เควินเดอบรอยฟอร์มยังคงเด็ดดวงเหมือนเดิมหลุดเข้าไปจบสกอร์ประตู หนึ่งต่อศูนย์ได้อย่างสุดคม ก่อนได้ชื่อเป็นคนแอสซิสต์ให้แบร์นาโดยิงประตู สองต่อหนึ่ง และช่วงทดเจ็บก็ทำเพิ่มอีกหนึ่งแอสซิสต์โดยผ่านบอลเน้นๆให้โฟเดนกดประตู สามต่อหนึ่ง ผู้เล่นคนต่อมาแจ็คกิลลิตมีปัญหาบาดเจ็บถูกเปลี่ยนตัวออกตั้งแต่นาทีที่ ยี่สิบเอ็ด ผู้เล่นคนต่อมาเออร์ลิงฮาแลนด์รับไป ห้าจุดห้า คะแนน เออร์ลิงฮาแลนด์ค่อนข้างเงียบได้บอลน้อยเพิ่งจะมามีโอกาสสวยๆ สองถึงสาม ครั้งช่วงท้ายเกมซึ่งก็คงไม่มากพอมากันต่อที่ผู้เล่นตัวสำรองที่ได้ลงเล่นเชอร์มี่โดกูลงแทนกิลิตนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด รับไป หก คะแนน โดกูเกมนี้เงียบไปหน่อยมีส่วนร่วมกับเกมไม่มาก แต่มีโอกาสยิงแบบได้ลุ้นช่วงกลางครึ่งหลัง และมากันที่ผู้เล่นคนสุดท้ายมาเทอุส นูเนสลงแทนแบร์นาโดซิลวานาทีที่ เจ็ดสิบแปด ไม่สามารถให้คะแนนได้ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาแจ็ค กรีลิชกองกลางตัวรุกของแมนซิตี้ได้รับบาดเจ็บจนลงสนามได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด นาที ทัพเรือใบสีฟ้าบุกเยือนโคเปนเฮเกนในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายนัดแรกเมื่อคืนวันอังคารที่ผ่านมา โดยทางแจ็ค กรีลิชลงสนามเป็นตัวจริงแต่โดนวิกเตอร์เคสสันผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามอัดหนักตั้งแต่นาทีที่ แปด ของเกม แม้ว่ากองกลางชาวอังกฤษฝืนเล่นต่อแต่อาการไม่ดีขึ้นจนถูกถอดออกในนาทีที่ ยี่สิบเอ็ด นับว่าเป็นข่าวร้ายของแจ็ค กรีลิชที่เพิ่งกลับมาลงเป็นตัวจริงในรอบ หก นัด และต้องติดตามดูกันต่อไปว่าอาการที่เกิดขึ้นจะส่งผลเสียหายมากน้อยเพียงใด ทั้งนี้แมนซิตี้จะเดินทางกลับถึงอังกฤษในรุ่งสางวันพุธตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งหลังจากนั้นเตรียมตรวจอาการของกรีลิชอย่างละเอียดอีกครั้ง ส่วนผลงานของแจ็ค กรีลิชในฤดูกาลนี้ลงสนามไปทั้งหมด ยี่สิบห้า นัดจากทุกรายการทำได้ สาม ประตูกับ สอง แอสซิสต์ มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาโรดี้มิดฟิลด์แมนซิตี้ระบุ พวกรางวัลส่วนตัวมันไม่ได้ตัดสินจากผลงานในสนามจริงๆ และยึดติดกับเรื่องอื่นๆเป็นหลัก อย่างเช่นเรื่องการตลาด การเงิน การโฆษณา พร้อมบอกว่าตนให้ความสำคัญกับรางวัลส่วนรวมมากกว่า โรดี้กองกลางคนเก่งของแมนซิตี้ยอดสโมสรแห่งเวที premierleague อังกฤษกล่าวว่ารางวัลส่วนตัวต่างๆ อย่างเช่นพวกรางวัลบัลลงดอร์มันพ่วงกับการตลาดการเงินเป็นหลัก ไม่ได้ตัดสินจากผลงานของนักเตะจริงๆ ซีซั่นก่อนแมนซิตี้มีผลงานโดยรวมที่สุดยอดจนได้ทั้งแชมป์ premierleague เอฟเอคัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกซึ่งโรดี้เป็นหนึ่งในคนที่ถูกยกย่องให้เป็นแกนหลักกับความสำเร็จเหล่านั้น แต่เขากลับได้รับคะแนนโหวตเป็นเพียงที่ ห้า ในการตัดสินรางวัลบัลลงดอร์ประจำปี สองพันยี่สิบสาม หลังโดนเดอะมิเรอร์สื่อของอังกฤษถามถึงเรื่องที่เขาไม่ติดแม้กระทั่ง สาม อันดับแรกในรางวัลบัลลงดอร์หนล่าสุดแล้วนั้น โรดี้ก็บอกว่าผมไม่ได้รู้สึกแปลกใจกับเรื่องนั้นหรอก ผมเข้าใจดีว่ารางวัลส่วนตัวแบบนี้มันทำงานกันยังไง พวกเขาตัดสินกันโดยยึดจากเรื่องการตลาดการเงินและการโฆษณาเป็นหลัก ก่อนหน้านี้เคยมีกองกลางชาวสเปนิชหลายคนที่ไม่ได้รับการยกย่องตามที่พวกเขาสมควรจะได้รับ พวกคุณเข้าใจใช่ไหมว่าผมตั้งใจจะสื่อว่าอะไร สำหรับผมแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดในเกมฟุตบอลก็คือรางวัลส่วนตัวที่ผมคว้ามาครองได้ โรดี้มิดฟิลด์ของแมนซิตี้กล่าว มากันที่ประเด็นข่าวต่อมาเป๊ป กัวร์ดิโอล่านายใหญ่ของแมนซิตี้แนะนำเออร์ลิงฮาแลนด์ให้ใจเย็นยิงประตูไม่ได้ไม่ใช่เรื่องใหญ่เพราะเพิ่งหายเจ็บกลับมาเป๊ป กัวร์ดิโอล่ากุนซือแมนซิตี้กล่าวถึงเออร์ลิงฮาแลนด์ดาวยิงชาวนอร์เวย์ที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาลงสนามให้กับทีมหลังจากพักไปสองเดือนกว่าเออร์ลิงฮาแลนด์เขากระหายที่จะทำประตูแต่สิ่งที่สำคัญไม่ใช่แค่การยิงประตูอย่างเดียวสิ่งที่เราต้องการจากฮาแลนด์ยังคงเป็นการกระตุ้นเพื่อนร่วมทีมรวมถึงการช่วย pressing ในเกมด้วยอย่างไรก็ตามต้องไม่ลืมว่าเขาเพิ่งกลับมาลงสนามหลังพักไปสองเดือนซึ่งการจะกลับมาเล่นให้ได้เหมือนเดิมนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายฮาแลนด์เป็นคนที่รักการแข่งขันและอยากยิงประตูให้ได้สม่ำเสมอซึ่งเป็นเรื่องที่ดีแต่ก็อยากให้เขา relax บ้างถึงวันนี้เรายิงไม่ได้หรือเขาไม่สามารถยิงประตูได้ในเวลาสิบนาทีก็ไม่เป็นไรเป็นธรรมดาที่ต้องพยายามไปเรื่อยๆในช่วงที่กำลังปรับตัวและเมื่อผ่านช่วงเวลาแย่ๆไปได้แล้วทีมก็จะคว้าชัยชนะได้เสมอกุนซือเรือใบสีฟ้ายกตัวอย่างในเกม premierleague ที่เอาชนะเอเวอร์ตันสองต่อศูนย์เมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งฮาแลนด์ยิงได้สองประตูในครึ่งหลังหลังจากครึ่งแรกไม่ค่อยมีบทบาทมากนักโดยกล่าวว่าเขาอายุยังน้อยและต้องเล่นในตำแหน่งที่ยากที่สุดในสนามและถูกล้อมไปด้วยผู้เล่นสี่คนถึงห้าคนและมีพื้นที่การเล่นน้อยมากครึ่งแรกเราอาจจะยังขาดนักเตะที่ช่วยเปิดบอลดีๆเช่นเควินเดอบรอยที่จะหาทางส่งบอลให้ฮาแลนด์ได้เสมอในสถานการณ์แบบนั้นเขาต้องคิดบวกเข้าไว้ถึงเขายิงไม่ได้ก็ยังช่วยทีมในเรื่องอื่นๆได้อีกมากต่อให้วันพรุ่งนี้หรือสัปดาห์หน้าเขาไม่ยิงก็ไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรเป๊ป กัวร์ดิโอล่ากล่าว ขอขอบพระคุณทุกท่านที่รับฟังการอัปเดตข่าวสารจนจบ คิดเห็นอย่างไรกับประเด็นข่าวนี้ สามารถคอมเมนต์และพูดคุยกันที่ช่องคอมเมนต์ได้เลยนะครับ อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง กดไลค์เพื่ออัปเดตข่าวสาร และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับ หากมีข้อมูลหรือเนื้อหาในส่วนใดเกิดข้อผิดพลาด ทางเรากราบขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ